คุณเคยได้ยินไหม ว่าใจกลางเมืองใหญ่แห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีสถานที่ที่เป็นทั้งโรงแรม ห้างสรรพสินค้า และโรงหนัง แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยตำนานผีที่ทำให้หลายคนไม่กล้าอยู่คนเดียว เล่ากันว่า สถานที่แห่งนี้เดิมทีเคยเป็นโรงพยาบาลเก่า ก่อนจะถูกปรับปรุงเป็นโรงแรมหรู แต่แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี เสียงร่ำไห้และเงาวิญญาณก็ยังคงวนเวียนอยู่ไม่หาย แขกบางคนเล่าว่า ยามค่ำคืนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากห้องว่าง มีกลิ่นธูปโชยออกมาโดยที่ไม่มีใครจุด และบางคนถึงกับเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดขาว ยืนอยู่ปลายเตียง ก่อนจะหายไปในความมืด ต่อมาโรงแรมแห่งนี้ถูกปรับพื้นที่เพิ่มเติมจนกลายเป็นทั้งห้างสรรพสินค้าและโรงหนัง แต่เรื่องเล่าความหลอนก็ยังไม่หายไปไหน หลายคนที่ไปดูหนังรอบดึก เล่าว่าระหว่างเดินลงไปยังลานจอดรถอันวังเวง กลับรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามหลังมา พอหันไปเห็นเพียงเงาผู้หญิงยืนอยู่ไกลๆ ก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องเล่าขนหัวลุกนี้ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบัน คุณล่ะ พอจะทายออกไหมว่าสถานที่หลอนแห่งนี้คือที่ไหน